วันนี้เราจะมาทำ challenge สร้างบ้าน ตึกดาดฟ้า Minecraft มัน มันคือ Minecraft มันคือเกม Minecraft บ่ฮอด บ่ผ่าน ไม่รอด ทำ ทำทำไม <laughs> ผมนี่มันช่างเติมคำให้หน่อย อ่าตอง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 เอาตัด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  ตัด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  ก็ เอาทำไมวะ ดึม ดึมดึม ผมนี่มันยังเติมเกมให้หน่อยครับ อี รู้ไม่ได้ โอ้โฆษณาอีกแล้วอีก โอ้ no อ๋อจะทำอะไรวะ
กินของเขา
มันคือฐานลับส่วนตัวของฉัน ผมนี่มันช่างเติม คันโยคันโยคันโยที่เปิดประตู เปิดประตู ฮึม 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 ทำทำไมวะ ผมนี่มันช่างเติมคำให้หน่อย อีรับไม่ได้ สกินผมสีฟ้านี่นา ให้ผมเหยียบหรือเปล่าวะเนี่ย ประตูห้องนอนของเรา ห้องคอมพิวเตอร์ ของเราห้า ห้าห้า ห้า ของฉันก็คือเป็นอันนี้แหละ โลไปทำไมวะ ตึ๊ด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  หนึ่งนาที อันนี้มันจะเป็น เป็นของเกาหลีใต้ มันเขียนว่า กูท่ากูท่ามิว ลาโล ยูโรยูโร อ้าว
In a nation's
ตอนค่ำหรือเปล่าเนี่ย เล่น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  ไอ้สัส พูดเดียวมืดเลย ทำไมวะ ดวงจันทร์ดวง ดวงจันทร์ตก ระเบิดนิวเคลียร์ เมียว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  สกินผมสีฟ้า อ้าย ผมนี่มันช่าง ใครดูแล้วก็มาฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแท็กเพื่อนให้ผมหน่อยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของใครอีก อีกนะฮะ อ้าวเพื่อเหยียบ